นายเอกลักษณ์หลุ่มชมแขหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการค้ามนุษย์มูลนิธิกระจกเงาเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมามีญาติผู้สูญหายแจ้งข้อมูลจนถึงปัจจุบันรวม 42 รายโดยมี 3 รายถูกเจ้าหน้าที่จับกุมไปลงบันทึกประจำวันและเดินทางกลับบ้านเองส่วน 1 รายยังไม่มีญาติติดตามตัวจึงเหลือผู้สูญหาย 38 รายที่ต้องติดตามตัวซึ่งมีญาติผู้สูญหายส่งเอกสารมายืนยันตัวบุคคลกับทางมูลนิธิแล้ว 10 ราย ส่วนขั้นตอนการติดตามคนหายมูลนิธิจะนำรายชื่อผู้สูญหายไปตรวจสอบกับรายชื่อผู้บาดเจ็บตามโรงพยาบาลและรายชื่อผู้เสียชีวิตนอกจากนี้ต้องการให้ภาครัฐเปิดเผยรายชื่อผู้ถูกจับกุมไปเพื่อตรวจสอบกับรายชื่อผู้สูญหาย มูลนิธิกระจกเงายังปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการรับแจ้งคนหายของมูลนิธิว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับทางการเมืองนั้นโดยระบุว่าผู้โทรศัพท์เข้ามาแจ้งคนหายหากเป็นเพื่อนบ้านหรือคนรู้จักทางมูลนิธิจะไม่รับแจ้งผู้ที่จะแจ้งได้จะต้องเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียมีข้อมูลประวัติผู้สูญหายรวมทั้งหลักฐานเช่นใบแจ้งความมาแสดงด้วยขณะที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนด้านสิทธิมนุษยชนและกฎหมายจากความรุนแรงทางการเมืองหรือสรส.ที่เปิดศูนย์รับเรื่องร้องเรียนตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาจะมีการสรุปรายชื่อและจำนวนผู้สูญหายอีกครั้งในวันพรุ่งนี้